สวัสดีครับเกมนัดถัดไปจะเป็นเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่สองนะครับผม วันนี้เรามาเยือนปอร์โต้นะครับ ผู้เล่นของเรา สิบเอ็ด ตัวนะครับเฮอร์แมนเซนนะครับโอลาไอนาคิเซนเซนนะครับเซนเตอร์เป็นคีวีออเอ็มเลชานะครับปีกซ้ายขวาเป็นมาวิดิดี้แล้วก็ฟาตาวูนะครับคู่กลางบิลลิงกับล็อกโคไลส์นะครับ กลางรุกเป็นโรเจอร์นะครับแล้วก็หน้าเป้าเป็นพัสสันดาก้านะครับผม
Nights like these are just what you hope for as a spectator.
เกมนัดแรกเราแพ้ พี เอส วีไปสามประตูต่อสองนะครับ
I'm your match commentator, Derek Ray, at the microphone,
ถ้า หวังจะเข้ารอบ
and sitting alongside me,
เกมนี้ต้องมีแต้มนะครับ
Arsenal, West Ham and Coventry. And a look at the starting lineup for Porto.
เรามาดูตัวผู้เล่นของปอร์โต้นะครับ
Three of the midfield players giving close support to the centre forward.
กองหน้าเป็นซามูนะครับ เคย มีข่าวกับเชลซีครับ
Also watch out for the fullbacks getting forward at every opportunity. They do like to get
แล้วก็มีคอน เซเซาครับปีกขวา
in the box.
And the lineup for Leicester City.
ส่วนนี้เป็นผู้เล่นของเรา นะครับ
I believe they're going to play with the same system here. It's all about the midfield battle. Whoever wins that should control the tactics.
วันนี้เลสเตอร์มาในชุดเยือนนะครับสีขาวปอร์โต้มาในชุดเหย้าสีขาวน้ำเงินนะครับ บอลอยู่ที่เคสเซนเซนครับตอนนี้ ส่งไปที่มอร์แกนโรเจอร์ ฟิลิปบิลลิงนานี้ต้องมีแต้มนะครับถ้าหวังจะเข้ารอบ บิลลิง ส่งมาดังก้าเอาลูกนี้ได้โอกาสก่อนครับโอ้โหยิงลงนี้ยังไม่ผ่านผู้รักษาประตูนะครับ เปิดมุมโดยฟาตาวูครับลูกนี้ แล้วไม่มีอะไรครับลูกนี้เข้ามือผู้รักษาประตู แล้วฟาตาวูมีโอกาสสองลูกนี้เรียบร้อยแล้วโอ้โหโอกาสที่สองของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ยิงโดยฟาตาวูครับนาทีที่เจ็ดเท่านั้น เลสเตอร์นำปอร์โต้ไปแล้วครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ น่าจะได้แอสซิสต์โดยมอร์แกนโรเจอร์ครับ ส่งแล้วให้ฟาตาวูพลิกยิงลูกนี้ไม่เหลือ นำหนึ่งศูนย์แล้วครับน่าจะเล่นง่ายขึ้นเยอะโอ้โหแต่ว่ายังประมาทไม่ได้ครับเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนี่ เอาเราไปเล่นหน้าโกงนี่เอมเลชันคริสเซนเซน ฟาตาวูพลิกสวยตรงนี้แล้วยกลูกนี้ให้ดาก้าได้ถึงหรือเปล่าโอ้โหเปียดสู้ไม่ได้ตรงนี้ ฟาตาวู ล็อกโคไลส์ ไม่ถึงครับตรงนี้ ปอต้าครับ ไปที่ซามู แต่สดทำชิ่งลูกนี้ไม่ผ่านโอไลนะ มาวีดีดีไปที่คริสเซนเซน แล้วโอ้โหดาก้าพลิกลูกนี้สวย ดาก้าไม่ได้โอกาสยิงครับ แต่ส่งอีกทีก็ไม่ผ่านครับมาวีดีดีขยันครับโอ้โหแล้วเหมือนจะแฮนด์บอลครับลูกนี้ โอ้โหไม่งั้นได้โอกาสหลุดแล้วครับ อันนี้พลิกสวยครับตรงนี้ แล้วส่งมาที่มอร์แกนโรเจอร์ มอร์แกนโรเจอร์ลากไปสุดเส้นครับแล้วยิงเองแล้วตรงนี้โอ้โห แล้วล็อกโคไหลได้โอกาสส่องไกลอื้อหือลูกนี้ยังไม่ได้ครับลูกที่สอง ผู้รักษาประตูของปอโต้ทำงานหนักแล้ววันนี้ ยกมาลูกนี้ได้หม่งไม่เข้ากรอบครับลูกนี้คอนไซซอล พิเตอร์เซนยังแย่งได้ครับ มาที่ฟิลิปวิลลิง ล็อกโคไหลแทงลูกนี้ยังไม่หลุดเท่าไหร่ แล้วดาก้า แล้วพลิกไปพลิกมาจนได้โอกาสอ้าวแล้ว สองศูนย์แบบงงๆครับพาสันดาก้าลูกนี้ เหมือนบอลจะไปเข้าทางกองหลังปอโต้เลยครับแต่อยู่ดีก็กลับมาเข้าทางดาก้าอีกครั้ง เนี่ยครับส่งไปติดแล้วครับอยู่นี่ก็ไปแย่งมาได้ แล้วก็ชิปเข้าไปลูกนี้ครับไม่เหลือครับสองประตูต่อศูนย์ครับวันนี้เลสเตอร์ทำได้ดีกว่า กลับไปที่คิวิออ แล้วคิวิออช้าลูกนี้ ซามู ส่งไปที่เจลาโน ไม่ผ่านครับคิวิออช้าอีกแล้วครับแล้วเกือบเสียประตูลูกนี้ โอ้โหวันนี้คิวิออเหมือนเมื่อเมื่อนะครับ แล้วเสียบอลหน้ากรอบเขตโทษอีกแล้วได้ยิง ล็อกโคไลส์ พาบอลขึ้นมาแล้วแล้วหมดเวลานะครับ ครึ่งแรกเลสเตอร์นำปอโต้ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับแล้วเป็นฟรีคิกของปอโต้ครับ คราวที่แล้วเราโดน พี เอส วี เล่นมาแล้ว จาเรโนยิงลูกนี้ไม่เข้ากรอบนะ
So much ability, and it's also Finish for his goal. He's been excellent.
เฮอร์แมนเซนครับมาที่เอมราชานวันนี้เกมรับยังไม่มีอะไรผิดพลาดครับ ยกเว้นคิวอ บิลลิง มาที่ฟาดาวู
Well, we wondered if this deal was going to be
ทางขวามาแล้วครับล้ำหรือเปล่าตรงนี้แล้วไม่ล้ำนะครับ
Well, he's certainly got ability.
โอล่าไอน่า
But now
ยกมาฟิลิปบิลลิงโอ้โหตีลังกายิงตรงนี้ ไม่ได้ครับ แล้วเป็นลูกฟาวล์นะครับ ได้ฟรีคิกนะครับสำหรับเลสเตอร์เรา ลูกนี้ลองส่องโดยฟาตาวูนะครับ ปั่นลูกนี้โอ้โหชนเสาครับ เกือบเป็นประตูจากฟรีคิกลูกแรกของทีมเราเลยครับ ไม่เคยยิงเข้ามาก่อนเลย <laughs> กาเลโน ทางขวาว่างครับคอนเซเซาดวลกับคิวิออ คิวิออแก้ตัวได้ครับจากครึ่งแรกลูกนี้ดักอย่างสวย แล้วพาบอลมาเองครับ ออกทางซ้ายที่มอร์แกนโรเจอร์ แล้วโดนเสียบลูกนี้โอ้โห แล้วแต่ได้เป็นลูกได้เปรียบครับมาที่ฟิลิปบิลลิง ล็อกโคไลท์ล็อกหนึ่งทีลูกนี้โอ้โหโดนดักได้ บอลอยู่ที่ซามู บอลเข้าทางดาก้าลูกนี้แล้วไปอย่างสวยครับลูกนี้แพทสันดาก้ายิงไม่เหลือครับลูกนี้โอ้โหเอาจนได้ ตีลังกาโชว์เลยครับสามประตูต่อศูนย์ครับพัสสันดาก้า เดี๋ยวต้องมีการเปลี่ยนตัวกันนะครับพักนักเตะกันนะ ฮวนครูสครับลงไปแทนมอร์แกนโรเจอร์ ปาตาวูพักเอาดาวชอรี่ไปทางขวาครับไม่น่าจะนัดถนัดเท่าไหร่ <laughs> แล้วก็ซอแทน มาวีดีดีนะครับ จะส่งดันจูมาไปแทน ดาก้านะครับ อารอนแรมซี่ลงแทนล็อกคอนไลท์ครับ บอลมาที่ จามี่นะครับ ยกลูกนี้แล้วซามูได้ซัดโอ้โห แต่มันเส้นเซฟสุดสวยนะครับตรงนี้ ไปที่บิลลี่ บิลลี่ส่งมายีราซอได้ซัดด้วยซ้ายลูกนี้ยังไม่เข้านะครับ ติดเซฟผู้รักษาประตู บอลอยู่ที่กอนซาเลส กาเรโน ไปที่วาเลล่ายกมาทางขวานะครับ คริสเซนเซน คริสเซนเซนดักอยู่ครับลูกนี้ แล้วเปิดมาได้ลูกนี้ไม่ผ่านโอไล่นะครับทดเวลามาเจ็บสองนาที อาราเลมซี่ ไงที่ บิลลิง ดันจูมาไม่ผ่านตรงนี้ แล้วกรรมการยังไม่เป่าหมดเวลานะครับแล้วจบจนได้นะครับ เลสเตอร์เอาชนะปอร์โต้ไปสามประตูต่อศูนย์นะครับถือว่าแก้มือจากนัดแรกได้ครับที่พ่าย พี เอส วี ไป
In their first half. That was a much better
เกมต่อไปจะเป็นเกมในบ้านเกมแรกของเรานะครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับ เราจะพบกับโรม่านะครับ วันนี้อาเรียนได้กลับมาเฝ้าเสานะครับ แบ็กซ้ายเป็นเคสเซนเซนทางขวาไอน่าครับเซนเตอร์คิวิออเอมเลชานะครับ ซ้ายขวาเหมือนเดิมนะครับฟาตาวูกับมาวิดิดี้นะครับคู่กลางเป็นบิลลิงกับล็อกโคไลท์นะครับแล้วก็ตัวลุกเป็นโรเจอร์หน้าเป้าเป็นพัสสันดาก้านะครับผม
The atmosphere is building as two sides worthy of the biggest stage get ready to clash in front of a packed stadium.
นี่เป็น เปาโลดีบาล่านะครับ
All the action here on E A T V.
สามประตู จากสามเกมหลังสุดนะครับ
Thank you. Enjoy the game. Here's the Roma team sheet.
แต่นี่เป็น นักเตะของโรม่าครับ
It's certainly a three four two one formation, and this can be quite balanced with the three central defenders, the two holding midfielders keeping it quite tight at the back.
มีด็อบวิกนะครับเปเรกินี่ครับ มีดีบาล่าครับ มันชิ นี่มาทู เมลครับ
But then when they go forward,
เห็นว่าตัวดังๆเยอะนะครับสำหรับโรม่า
three attackers and the wing-backs joining in as well to cause problems.
นัดนี้ไม่ง่ายแน่นอนนะครับ เขี่ยลูกเริ่มเล่นโดยพัสสันดาก้าครับ
Underway.
ไปที่ล็อกโคไลส์ โอล่าไอนา ไลส์ ประสบการณ์นี่โรม่าเหนือกว่าเห็นเห็นนะครับ เลสเตอร์ต้องใช้ความสดนะครับ ฟาตาวูที่ไอนา ล็อกโคไลส์ ล็อกโคไลส์ยังพลิกอยู่ครับหน้ากรอบเขตโทษ ส่งมาตรงนี้แพสสันดาก้าแตะยาวไปนิดแตะโอ้โห แล้วนำเร็วเลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ <coughs> สำหรับพัสสันดาก้า ตอนแรกเหมือนจะแตะยาวครับลูกนี้
Here it is again.
แล้วล็อกโคไลส์พลิกอยู่หน้ากรอบเขตโทษครับแล้วเนี่ยครับจับเหมือนยาวครับแต่ว่าจิ้มถึงก่อนนะครับโอ้โหแล้ว ผู้รักษาประตูเหมือนพลาดเองครับลูกนี้ เซฟไม่ดีครับล้มผิดทาง นำเร็วครับวันนี้พัสสันดาก้า สามประตูในสามแมตช์เหมือนกันครับมาสู้กับเปาโลดิบาล่า จีบาร่า ไปที่เปเรกินี่ ชูเล่ ชูเล่ลากไปส่งลูกนี้ไม่ดีครับแต่ว่าดักได้ครับบาลดาชิ มาที่ดีบาร่า ดีบาร่าพลิกลูกนี้ดอบบิกไม่เหลือโอ้โหตามมาได้อย่างรวดเร็วครับ ยิงโดยดรอปบิกครับลูกนี้ นำไปแป๊บเดียวครับลูกนี้กองหลังประกบไม่ดีครับดรอปบิกสัตว์ลูกนี้หายเลยครับ หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับเกมกลับมาเท่ากันอีกครั้ง ทำชิงกันสวยครับดีบาร่า มาที่บาดาซี่ดรอปบิก ต่อบอลกันโหดจริงๆครับวันนี้โรม่า แล้วได้โอกาสยิงลูกนี้โอ้โหสองประตูต่อหนึ่งนะครับ สุดสวยนะครับลูกนี้เป็นบาลดานซี่ครับยิง ต่อบอลกันอยู่นานครับเลสเตอร์นี่หาบอลไม่เจอครับแล้วปั่นลงนี้โอ้โห อาเดรียนโดนสองสองลูกเป็นสองประตูเลยครับ โอ้โหลูกนี้สุดสวย ยังครองบอลอยู่ครับแล้วส่งมาสวยครับลูกนี้ดีบาร่าส่งมาดรอปบิกโอ้โห ดีบาร่าพลิกอยู่ครับหน้ากับเขตโทษไปออกทางขวาที่ชูเล่ ดีบาร่าเล่นกับชูเล่สองคนแล้วมาที่ดรอปบิกส่งลูกนี้ยิงโอ้โหเกือบโดนอีกแล้วครับ แล้วเปิดลูกนี้เข้าทางอาเดรียนครับไม่มีอะไรครับลูกนี้เข้าสู่ช่วงห้านาทีสุดท้ายแล้วครับ ล็อกโคไลท์โอ้โหส่งติดครับลูกนี้ดรอปบิกได้ส่องไกลลูกนี้ไม่เข้ากรอบ อาเดรียนเล่นสั้นครับมาที่คีเบียลกิสเซนเซน ล็อกโคไลส์ ส่งมาตรงนี้ดาก้าคนเดียวครับไปได้หรือเปล่า ไม่ผ่านนะครับ แล้วน่าจะจบครึ่งแรกที่สกอร์นี้ครับ เลสเตอร์ตามหลังโรม่าอยู่หนึ่งประตูต่อสองนะ แล้วมาอีกแล้วครับดรอปบิกยิงลูกนี้อื้อหือ
Left is the better. Billy.
บิลลิง บิลลิงส่งลูกนี้ดาก้าพลิกยังไม่ได้ช่อง ที่ล็อกโคไลยิงไกลแล้วลูกนี้ ง่ายๆครับตรงนี้ไม่อันตรายเท่าไหร่ ที่มอร์แกนโรเจอร์
To push them forward.
ทางซ้ายครับมาวิดีดี ตบมาที่คริสเซนเซน บิลลิงแล้วดาก้าได้พลิกครับตรงนี้ ดาก้ายิงโอ้โหลูกนี้แล้วจะได้หรือเปล่าแล้ว เรียบร้อยครับโอ้โห ปัสสนาก้ายิงลูกนี้ติดแล้วก็ไปโหม่งซ้ำลูกนี้ไม่เหลือนะโอ้โหแล้วเหมือนจะโดนมือกองหลังเข้าไปด้วย
The ball here is great. It's one or two touch, always have inventive, and the finish at the end, it's just nice and tidy.
ตามตีเสมอได้ครับสองประตูต่อสองครับ เกมเริ่มคึกคักขึ้นมาอีกครั้งนำเลสเตอร์ มาที่มาวิดีดี ไปที่ แล้วเหมือนจะล้ำหน้าตรงนี้แต่ไม่ผ่าน เอโมโซมาที่ซูเล่ ซูเล่ ไปที่เลเฟ่ ซาเลฟสกี้ โรม่าก็เจาะไม่เข้าครับตอนนี้เลสเตอร์แพ้เกมกันแน่น ดิบาร่าแล้วโดนแย่งง่ายๆเลยครับเราจะสวนกลับแล้วครับตรงนี้มาวิดีดี ส่งมาที่ดาก้าอย่างรอเพื่อนอยู่ครับโอ้โหแล้วพลิกไม่ได้ ซาเลมสกี้ เบเรกินี่มาที่ดิบาร่าแล้วโรม่าก็จะโต้กลับเหมือนกันนะครับมาที่บาดาชิ ดวลกับเอมเรชันครับเอมเรชันก็ไม่พวดนะครับแล้วดักได้ครับลูกนี้ เป็นลูกทุ่มนะครับแล้วน่าจะหมดเวลานะครับ หมดเวลาบาดเจ็บครบแล้วเอลชานาวีลงมานะ ส่วนเลสเตอร์วันนี้ไม่ได้เปลี่ยนตัวเลยครับ แล้วหมดเวลานะครับจบเกมแบ่งแต้มกันไปนะครับเสมอกับโรม่าไปสองประตูต่อสองครับนัดนี้
Both teams having a go here.
เดี๋ยวเรามาสรุปตารางคะแนนยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกกันนะครับ ผ่านไปสามนัดนะครับที่หนึ่งเป็นลิเวอร์พูลนะครับที่สองเป็นซิตี้ครับตามมาด้วยมิลานโมนาโกปารีสนะครับ บาเยิร์นมิวนิกเรอัลมาดริดนะครับ แล้วก็เป็นเลสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนี้มีสี่คะแนนครับอยู่ที่แปด แต่ก็ยังมีบางทีมนะครับที่แข่งไปสองนัดเท่านั้นนะครับตอนนี้ยังสรุปอะไรไม่ได้มากนะครับ แล้วแมนยูอยู่ที่สามสิบเอ็ดเลยครับ ที่สุดท้ายเป็นกาลาสตาไลน์นะครับ